สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก money online วันนี้ก็ เช่นเคยฮะมาถอน GODOGE นะฮะ GODOGE ก็ฟังคำเตือนกันเลยคำเตือนแม้ผู้นำเสนอจะพยายามศึกษาข้อมูลและกลั่นกรองอย่างดีที่สุด ให้เป็นข้อมูลเพื่อใช้ตัดสินใจลงทุนของนักลงทุนที่สนใจเท่านั้น เนื้อหาภายในคลิปเป็นเพียงความเห็นส่วนตัวและเป็นข้อมูลที่ผ่านมาในอดีต จึงไม่สามารถการันตีผลตอบแทนในอนาคตได้ หากในอนาคตมีความเสียหายเกิดขึ้นจากการลงทุนผู้นำเสนอขอชี้แจงว่า ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในธุรกิจนั้นๆ ซึ่งเป็นเพียงผู้ที่เข้ามาลงทุนตามที่ธุรกิจดังกล่าวได้ประกาศหรือโฆษณาไว้ การลงทุน ในสกุลเงินดิจิทัลทุกประเภทมีความเสี่ยง หากไม่สามารถรับความเสี่ยงได้ ไม่แนะนำให้ลงทุนโดยเด็ดขาด เพราะการลงทุนในสกุลเงินดิจิทัลคุณมีโอกาสสูญเสียเงินเต็มจำนวนได้ในทุกๆกรณีนะครับ ก็บอกกล่าวเตือนกันนะทุกคลิปทุกเว็บนะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่พร้อมนะฮะก็ให้ไปหาข้อมูลนะครับ ศึกษาข้อมูลให้เยอะๆนะครับ ส่วนคนที่พร้อมแล้วนะฮะก็ให้คลิกที่ลิงก์ด้านล่างนะครับนะฮะก็สมัครเข้าไปนะฮะใส่ชื่อ Gmail นะฮะรหัสยืนยันรหัสส่วนตรงนี้สำคัญที่สุดนะครับ เพื่อนๆต้องจดเก็บไว้นะฮะรหัสพินนะฮะรหัส6หลักนะฮะตรงเนี้ย เพราะมันจำเป็นตอนถอนนะฮะตอนถอนเราต้องใช้รหัสตัวนี้นะครับ นะฮะ จำเป็นมากๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปที่เว็บกัน GODOGE นะฮะ GODOGE เป็น เว็บขุดนะขุด Dogecoin นะฮะปันผลเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ลงทุนขั้นต่ำอยู่ที่ 2,500 Dogecoin นะครับ ก็สัญญาอยู่ที่ 21 วันนะฮะ 21 วัน ก็ถือว่าสั้นนะระยะความเสี่ยงก็ถือว่าสั้น นะฮะ ส่วนการปันผลก็ขึ้นอยู่กับเงินทุนนะครับมีตั้งแต่ 2,500 25,000 50,000 Dogecoin อย่างนี้นะฮะ 150,000 300,000 500,000 สูงสุดนะครับ การปันผลก็จะตามทุนที่ลงนะฮะส่วนเปอร์เซ็นต์รายได้ต่อวันนะก็ขึ้นอยู่ที่ต้นทุนเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับความเสี่ยงของเพื่อนๆที่จะรับได้นะฮะ ส่วนการลงทุนก็มีอยู่เรื่อยๆนะฮะนี่ 50,000 นะฮะของเมื่อวานนะครับ อันนี้ของเมื่อวาน ส่วนนี้ก็คือการถอนนะครับ การถอน นะฮะ อันนี้ถอนวันนี้นะครับ ก็ตัวนี้เปิดทำการมาแล้ว5วันนะฮะ5วันแสนสุข <laughs> 5วันแสนสุขนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสนะฮะเป็นโอกาสสำหรับเพื่อนสมาชิกใหม่นะ ก็ไปศึกษาข้อมูลดูให้เยอะๆนะฮะว่าเอ๊ะเว็บมันจ่ายแบบนี้ เราจะรับความเสี่ยงได้ เท่าไหนนะอย่างตัวนี้เนี่ย10ประมาณ19วันคืนทุน นะ2วันนั่นก็คือผลกำไร นะ แต่การลงทุนก็ อย่าง 2,500 นี่ก็ประมาณ100กว่าบาทนะครับส่วนตัวนี้ก็1,000กว่าบาท อันนี้ก็น่าจะ 2,000 เนาะเพราะว่าตัวนี้1,000กว่า 2,000 3,000 นะ ตัวนี้นะครับ ก็ ลองดูเอานะฮะลองเข้าไปศึกษาดูโอเคเดี๋ยวผมจะไปถอนนะครับ โอ้ตัวเลขสวยมากนะฮะตัวเลขสวยมาก เพราะเมื่อวาน ก็ ถอนมันเดี๋ยวนี้มันไม่ทันทีแล้วไงพอมันถอนไม่ทันทีมันก็ เป็นอะไรที่ แต่จะว่าไปมันก็เร็วกว่าวีดนะวีดวันนี้เดี๋ยวผมก็มาถอนเพราะว่าวีดเนี่ย ตอนนี้เขามีโปร 7% นะครับนะฮะมีโปร 7% นะส่วนลด ก็ เช่นเคยแหละครับเพราะว่าไม้เขาก็จัดโปรแบบนี้นะฮะไม้ก็จัดโปรแบบนี้ ก็ถือว่า ขุดกันยาวๆนะสำหรับวีดเนี่ย นะฮะ ผมไม่ค่อยห่วงแล้วนะถ้าจะพูดตามหลักสำหรับวีดเนี่ยผมเล่นแบบไม่ห่วงแล้ว นะฮะ เพราะว่ามัน น่าจะเลยจุดที่ เราว่ามัน เสี่ยงมันน่าจะเลยแล้วแหละนะครับ เพราะว่าทุกคนถ้าเกิดลงทุนมาตั้งแต่พร้อมผมตั้งแต่แรกๆเนี่ยมันก็คืนทุนกันหมดแล้วนะน่าจะคืนทุนแล้วแหละนะฮะเพราะว่า ต้นทุนมันจะอยู่ประมาณ2เดือน นะ2เดือนกว่าๆนะครับ ถ้ายังไม่นี่ก็น่าจะเหลืออีกกันคนละนิดหน่อยนะฮะก็จะคืนทุนละเพราะสัญญามันตลอดชีพอะนะ ในเมื่อสัญญาตลอดชีพมันก็เลย มันก็จะหลุดห่วงละนะฮะของผมก็อีกประมาณสัก5วัน10วันนะประมาณนี้ นะเพราะมันเดี๋ยว74 75วัน นะครับ ก็ ถือว่าหลุดไปเปาะหนึ่งนะหลุดไปเปาะหนึ่ง มันก็จะไล่ไปอ่ะของผมมีทั้งหมด4เครื่องก็จะไล่ไปนะไล่ไป โอเค ผมพยายามจะพูดให้มันตรงนี้ให้มันเป็น4ดอง4 Dogecoin เพราะอะไรฮะเพราะค่าถอนมัน4 Dogecoin ไง นะฮะ ค่าถอนมัน4 Dogecoin โอเค ผมก็จะไปที่ Withdraw นะฮะ ก็ ตรงนี้เป็นรหัสพินที่ผมย้ำนักย้ำหนาว่าให้จดไว้นะฮะ ตรงเนี้ย ให้จดไว้นะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะถอนไปเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะไปไง โอเคนะครับ ก็ ขึ้นแบบนี้แล้วก็น่าจะนะ น่าจะ เพราะว่าตัวนี้มันก็เป็นตัวบ่งบอกตัวหนึ่งว่าจ่ายนะครับ แต่ถ้าไม่ขึ้นสิ อันน่าตกใจ นะฮะ ผมก็เช่นเคยครับ ก็จะไปดูที่ กระเป๋านะ ก็ยังไม่เข้าไปนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันกี่นาทีนะ ตอนนี้มัน 9:32 ใช่ไหมฮะ 9:32 นะ วันที่ 22 เดือน 4 นะฮะ นี่ 9:32 นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันใช้เวลาเท่าไหร่นะฮะ ส่วนตรงนี้ขึ้นแล้วนะครับ เนี่ย ตรงนี้ขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ทีนี้ก็รอให้ ทางตัวกลางนะ รอทางตัวกลางส่งให้นะฮะ โอเคมาแล้วนะครับ เนี่ย 11110 เห็นนะฮะ ใช้เวลา 1 นาที 2 นาทีนะ 32 นะครับ มา 31 นะฮะ มา 31 ก็ประมาณ 1 นาทีนะครับ โอเค ถ้า 1 นาทีก็ยังพอไหว เห็นไหมฮะ ประมาณ 1 นาทีก็ถือว่าโอเคนะ ก็ถือว่า พอทำเนา <laughs> ก็แล้วแต่ดุลพินิจของเพื่อนๆนะ ว่าจะลุยไหมนะฮะ ส่วนตัวก็ถือว่ามันเป็นโอกาสนะครับ นะ มันเป็นโอกาสคือหา DOGE สะสมเก็บไปเรื่อยๆนะครับ หา DOGE สะสมเก็บไปเรื่อยๆ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไร เพราะเดี๋ยวผมจะไปถอนวิทย์ต่อนะครับ ก็ขอให้ ทุกท่านโชคดีนะครับ ได้ทุนขึ้นไวๆกำไรกันเยอะๆ ไม่โดนหลอกไม่โดนโกงนะฮะ ไม่เข้าใจตรงไหนฝากคำถามได้ที่ใต้ลิงก์นะครับ หรือ ส่งทักทายมาที่ไลน์ส่วนตัวก็ได้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะฮะ สำหรับ GODOGE ก็ยังจ่ายอยู่นะครับ สวัสดีครับผม